เอาละครับก็ ตอนนี้เรามาถึงช่วง เอ็ม อาร์ นะครับ ก็กลับมาใช้คันนี้อีกแล้ว Elise หนึ่งเก้าศูนย์ ไปแต่งมาจนได้ สองร้อยหกสิบสาม เอช พี คือมันสูงสุดได้แค่นี้จริงๆ ก็ถ้าแพ้ ก็แพ้อะ <laughs> ว่ากูพูดอะไรไม่ได้ ดูดิความแรงยังต่ำตั้งสามร้อยสี่สิบห้า โห ไปยังไม่รู้จะชนะหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรรอลุ้นเอา รอลุ้น เฮ้ย มีรถเหมือนเราเว้ย ไม่เป็นไร โอ้ วันนี้ค่อยสบายใจ อืม เอ้ย แกนวาเล่ แต่รู้สึกว่าจะเป็นด่านสั้นนะ อืม โอเคอยู่อ่ะ ก็โอเคอยู่เว้ย ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ เฮ้ย ลืมบอกไปเรื่องหนึ่งครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนจอยมา จอยเก่า เจ๊งไปแล้ว เจ๊งไปเมื่อ part ที่แล้วนั่นแหละครับ พอเล่นเสร็จใช่ไหม จะเล่นอีกรอบหนึ่ง บึ้ม เจ๊งเลย แล้วจอยนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันไม่ค่อยไวเหมือนจอยที่แล้วครับ พอดีผมพวกความรู้สึกไวแล้วจอยนี้มัน มันช้าไปนิดนึง ไม่นิดอะช้ามาก แบบมันไม่ค่อยรู้สึกเลยว่าเลี้ยวอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าใช้แล้วแบบ อื้อหือ ไม่ถูกโฉลกกับมันสักเท่าไหร่ อื้อ โอ้ แม่งชิบหายแล้ว นี่สงสัย ผมต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะชินกับจอยนี้ใช่ไหมเนี่ย โคตรเซ็ง เอาเว้ย ไม่ชินก็ต้องเล่นให้ชนะครับ ชินไม่ชินไม่เกี่ยว ฝีมือ ฝีมือไม่อยู่ที่จอยหรือเปล่าวะ อื้อหือ นั่นไง กูว่าอยู่ที่จอยแล้วแหละ อ้า เอาอันดับกูคืนมา โอ้โห เอาไงดีอะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปัญหาเยอะพอแล้ว หืม ก็ ก็ไม่เลว ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ นะครับ หืม อ๋อลองดูก่อน เฮ้ย กูซื้อยางใหม่มาแล้วหรือเปล่าหรือยังวะเนี่ย รู้สึกว่าแหมมันเลี้ยวยากเหลือเกิน เฮ้ย ผ่านไปได้ด้วยดี โอ้ ก็ยังชั่วหน่อย ให้ดูครับน่าเกลียด เล่น เล่นแบบนี้จะให้ดูรีเพลย์หรือ ดูแค่ตอนเล่นก็อนาถพอแล้ว น่าดูคา เก็บ โห สี่ร้อยเก้าสิบสาม อันแค่แค่ตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยจะลุ้นแห่งชัยชนะอะไรแล้ว อ้าวชิบหายแล้วลืมดูรถใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูหลังจากเสร็จอันนี้แล้วกันว่าได้คันไหนมั่งนะครับ ลืมกดดู อือหือ เฮ้ย high speed ring อะไร โหเดี๋ยว อืม เอาว่ะ ต้องเอาแล้วแหละ เอ้ย โอ้โห ขวางว่ะ มี มีการ มีการกระตุก มีการกระตุกเกิดขึ้น โอ้ ได้อยู่ สี่ร้อย สี่ร้อยยังพอได้อยู่ แต่อันสุดท้ายนี่สิ ห้าร้อยนี่ดิ อืม อืม ได้ ได้ ได้อยู่ อ่ะ อย่า โอ้ เกือบ ผมก็เผลอทำเพลงไป ผมไปลองหา ไปลองดูซาวด์แทร็กภาค สาม สี่ ห้า แล้วแบบ ซาวด์แทร็กไม่ค่อยถูกใจเท่าภาคหนึ่งกับภาคสอง ซาวด์แทร็กเพลงเนี้ย เพลงในเกมนี่แหละ ในเกม จี ที นี่แหละ ยิ่งอีภาคเจ็ดนะ trailer แรกที่ออกมา เย้เย้ว้าวว้าว กูเห็นแล้วแบบ อื้อหือ Baby Song กูเกลียด Baby Song ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ โค้งไหนโค้งไหน เหมือนจะเริ่ม เหมือนจะเริ่มชินกระจอยแล้ว หรือเปล่า หรือว่าด่านมันง่าย เอออืม เกือบแล้ว กูเพิ่งบอกว่าชินกระจอย เกือบฆ่ากูแล้วจอยนี้ เกือบฆ่ากูด้วยการทำให้รถกูหมุน เคอีลิทโอ้โหหนึ่งเก้าศูนย์ด้วย เออ ผ่านไปอีกหนึ่งนะครับ ชิวๆ หกพัน มาไปดูกันว่าได้รถอะไรกันมาบ้างนะครับ สองคันนี้ อุ้ย โอ้ย ไฟช็อต อ๋อ โอ้เฮียเอ้ย แม่ง ช็อตแรงด้วย ถึงกับกูตกใจ นี่สำหรับคันแรกที่ได้ ที ไอ ดี สองพัน จี ที นะครับ เอ็ม อาร์ ทู อีกอันหนึ่ง ทอม ที ศูนย์สองศูนย์ ก็ เอ็ม อาร์ ทู อยู่ดี มึงให้มาทำไมหลายคันเนี่ย แตกต่างกันตรงไหนวะ เดี๋ยวดูก่อนนอกจากอีกข้างบน เออ ไม่ค่อยแตกต่างกันเลย ไม่เป็นไรครับ เอา อีลิท ไปแข่งต่ออันสุดท้าย ด่านสุดท้ายผมไม่ค่อยหวังอะไรเยอะอะดิ ตั้งห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เอาง่ายๆมันเหยียบกับหกร้อย แล้วรถกูเหยียบสองร้อย โอ้ย ตายแล้ว ถ้าชนะนี่แบบ อืม อืม เลย โอ้ ตอนนี้ไม่เจอ Ford จี ที ครับ แหม่ เฮ้ย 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 อืม จบ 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 อือหือ อือหือ ก็ดีไปในด้านหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องลุ้นว่าจะชนะหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เทคที่สี่ เทคที่สี่ อุ้ย เทคที่สี่นะครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้แล้วครับ เราต้องดูกันไปยาวๆครับ ไม่เอาไม่เอา ไม่หมุนลูกไม่หมุน ไม่หมุนนะ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ สักสองสาม take แรกแล้วกันนะ สำหรับด่านนี้ ให้ดูเลย จะเปิดให้ดูเลย ว่ามีช็อตไหนบ้างชิบหายแล้ว ช็อตช็อตนี้ก็ไม่เอานะ ไม่เอานะเรามาถึงจุดจุดจุดที่ไม่มี Ford จี ที แล้วอืม บัง โอเค อืมอืม โอ้ย อืมอืม รอบแรกเหลือรอบหนึ่ง กูเสียวรอบสองเลย <laughs> กูไม่เสียวรอบแรกเลย ไม่เป็นไรนะถ้าเราชนะเราจะได้ของดีเอามาเล่นละ ใช่ไหม ตั้งห้าร้อยกว่า นี่ถ้ามึงให้ขี้กูมานี่กูจะโกรธมาก มันต้องคุ้มกับการที่เราเปลี่ยนหลายเทคแหละ <laughs> ใช่ไหม เล่นโอ้หลายเทคซะขนาดนี้โอ้ หืม โอ้ย ขอไม่หมุนนะลูกไม่เอาหมุน ไม่เอาหมุนอ่าบอกไม่เอาหมุน จะหมุนให้ได้อย่างเดียวเลย อ้าว อือหือขอบคุณพระเจ้าพ่อพระเจ้าช่วย อ่าอีกแล้ว อืม อืม เย้ อ่าบางทีก็พอคิดไปคิดมาสงสัยคง เลือกเลือกแมตช์นี้เร็วไปหน่อยขอเซฟก่อนนะ มันไม่เร็วเว้ยอะไรช่างมัน <sighs> อืมวันนี้ frame rate ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่เลย พอละ กดไม่ได้ ได้รถอะไร สำหรับ ความแรงอย่างนี้แล้วรถเราเป็นอย่างนี้นะครับ ขอดีๆนะ ไม่เอาไม่เอาของกระหล่วมมาให้นะ ว้าว ว้าวไว้เล่น เอ็ม อาร์ แหมเอาไว้เล่นได้หลายอันเลยเนี่ยแต่ เอ็ม อาร์ นี่น่าจะเป็นอันแรกแล้ว <sighs> คุ้มว่ะ แต่กว่าจะได้คันนี้นี่แบบจุกเหมือนกันก็ ต่อไปเล่นอะไรดี <laughs> นี่ผมคิดไว้แล้วต่อไปผมจะเล่นอันนี้ Four Wheel Challenge เออเล่นอันนี้แน่นอน คลิปหน้าเจอกันแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมด้วย ขอบคุณครับ